ร้องเพลง Happy Birthday กันหน่อยแล้ว ถ่ายรูปได้เลยครับตอนนี้นะฮะถ่ายรูปได้เลยเต็มที่นะครับแฟนคลับหรือว่า สื่อมวลชนนะครับถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ ร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันได้เลยฮะ อ้าวพี่ทอมมี่ร้องหน่อย อ้าว และนี่แหละครับเป็นก้าวสู่ปีที่ 13 ได้อย่างงดงามมากๆครับซึ่งทีมงานของ Seventeen ทุกคนนะครับก็พร้อมก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกับสาวๆชาวไทยครับและนี่คือการเฉลิมฉลองครบรอบ 13 ปีของนิตยสาร Seventeen อย่างยิ่งใหญ่ ยินดีกับ Seventeen ด้วยนะฮะ กล้องไหนดีเอ่ยกล้องไหนครับกล้องตรงกลางเลยนะครับมายิ้มๆด้วยกันนะครับวันนี้เรา Happy Birthday นะฮะ ขอเฮๆสักลูกได้ไหมครับทีมงานทุกท่านฮะกล้องพี่ตรงกลางนี้นะครับมา อ้าวหนึ่งได้ยังได้ยังเอาอีกไหมครับกล้องไหนไม่ได้บ้างไหมฮะ อีกสักทีนะครับ มาหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ๆทีมงานและผู้บริหารทุกท่านนะครับรวมถึงน้องญาญ่าอุรัสยาด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่แพรอยู่บนเวทีต่อก่อนนะครับ มาได้กรี๊ดกันสุดเสียงแล้วคราวนี้เอาให้เต็มที่นะครับอีกหนึ่งรางวัลที่พวกเราจะมอบกันในวันนี้นะฮะ Seventeen ทำกันมาทุกๆปีนั่นก็คือรางวัล Teen Choice Award 2015 นะครับ ก็ใครจะได้เป็น 11 คน 11 สาขาที่ยืนอยู่ตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะได้กรี๊ดกันให้สุดเสียงแล้วนะครับ รางวัลแรกได้แก่ หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณี บุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจของกลุ่มวัยรุ่นนะครับขอเรียนเชิญ หมอเจี๊ยบ รับรางวัลก่อนเลยครับถ่ายรูปกันได้เลยนะฮะ กรี๊ดกันให้สุดเสียงกรี๊ดเลยนะ รางวัลต่อไปครับมาถึงฝ่ายหญิงกันบ้างครับ Seventeen Choice Hottie Female นะฮะสาวฮอตแห่งปี ถ้านิตยสาร Seventeen เป็นคนได้เนี่ยคนนี้เลยแหละใช่เลยได้แก่ ไทย ยาย่าอุรัสยาสโตแมน ยินดีกับน้องญาญ่าด้วยนะครับ เชิญน้องญาญ่าหน้าเวทีเลยนะครับ เมื่อกี้อาจจะถ่ายไกลไปหน่อยคราวนี้มาใกล้ๆเลย ขอบคุณน้องญาญ่าครับ
Happy birthday 17 นะคะครบรอบ13ขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่ให้รางวัลนี้ให้กับญาญ่านะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนค่ะที่โหวตให้มาครั้งนี้ครั้งที่ 5 แล้วค่ะที่ได้รางวัลนี้ก็ขอบคุณค่ะ
เหมาะสมจริงๆครับ ขอเสียงให้น้องญาญ่าหน่อยครับ ผ่านไป 10 รางวัลแล้วเหลืออีกหนึ่ง